ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงนักเตะไทยเพียงแค่ 3 คนในหน้าประวัติศาสตร์ลงสนามในศึกบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนี โดยจากที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีคู่ระหว่างทางด้านของ SV เอลเฟสเบิร์กนะพบกับทางด้านของไกเซอร์บราวเชนกลายเป็นแมตช์แห่งประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนังไทยหลังจากที่นิโคลัส มิเคลสันแบ็กทีมชาติไทยได้ลงสนามเป็นครั้งแรกในลีกบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมัน โดยงานนี้ทางด้านของมิเคลสันแบ็กตัวเก่งของทีมชาติไทยซึ่งก็ค้าแข้งอยู่กับ SV เอลเวสเบิร์กนะครับได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นครั้งแรกกับต้นสังกัดใหม่ในเยอรมนีตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยเกมนี้ SV เอลเวสเบิร์กนั้นเฉือนเอาชนะไกรเซอร์วอเทนไป 2-1 คว้า 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จโดยการลงสนามในครั้งนี้นับว่าเป็นวินาทีของหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ในการลงสนามในศึกบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันโดยวิทยาราหกุลลงสนามให้กับ ชานบรุกเคน 39 นัด 3 ประตู แล้วก็อีก 2 คนก็คือทางด้านของฝั่ง มาดูเอลทอมเบียลงสนามกับเนิร์สแบล็กนะฮะ 2 จำนวน 8 นัดในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ปรเมศยิงอีกแล้วกดสกอร์ให้กับจูบิโลอิวตะนะเมื่อปรเมศอาวิไลฟรองเจ้าฟรองปรเมศอาวิไลก่อนหน้าทีมชาติไทยได้สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับต้นสังกัดในญี่ปุ่นอย่างจูบิโลอิวตะโดยปรเมศอาวิไลเองกองหน้าเพชรเม็ดงามทีมชาติไทยยิงประตูล่าสุดนี้ให้กับจูบิโลอิวตะในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องพบกับทางด้านของเวียดเทียน มิเอะทีมจาก JFL โดยก่อนสุดท้ายที่จูบิโลอิวตะจะพ่ายกับทางด้านของเวียดเทียนมิเอะไปด้วยสกอร์ 2-3 ซึ่งลูกยิงของปรเมศเองนั้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเริ่มต้นในเวทีฟุตบอลอาชีพญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยเจ้าฟรองปรเมศอาวิไลยังเพิ่งจะไปย้ายไปร่วมทีมจูบิโลอิวตะในฤดูกาล 2025 และก็ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องในการที่จะลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมชุดใหญ่จูบิโลอิวตะเพื่อจะปรับตัวเข้ากับสไตล์ฟุตบอลญี่ปุ่นรอโอกาสในการลงสนามประเดิมเกมแรกบนเวทีญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจคณะของเจ้าฟรองปรเมศอาวิไลคนนี้กันด้วยครับหายหน้าหายตาไปนานเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งหมอประวัติเปิดเผย บัตรคิงคัพออนไลน์ในวันที่ 7 กันยายนบอกได้เลยนะว่างานนี้หมดเกลี้ยงนะเมื่องานนี้หลังจากที่ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมอย่างเป็นทางการในวันที่ 14 สิงหาคม 2568 โดยการแข่งขันในครั้งนี้นะผมก็มีอยู่ 4 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ทีมชาติไทย อิรัก ฮ่องกง และก็ทีมชาติของฟิจิ เตรียมจัดขึ้นในวันที่ 4 และก็วันที่ 7 กันยายน ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี หรือว่าสนามกลีบบัว ล่าสุดนั้นมีการยืนยันจากนายแพทย์ประวัติกิจธรรมนุนนิตประธานสโมสรพลังการ FC หลังจากที่การเปิดจำหน่ายบัตรผ่านช่องทางออนไลน์ทางแอปพลิเคชันคอนเสิร์ตเป็นวันแรกในวันที่ 24 สิงหาคม ปรากฏว่าบัตรเข้าชมศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 51 ในวันที่ 7 กันยายนถูกจำหน่ายออกไปหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่แค่วันที่ 4 กันยายนในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นสำหรับแฟนบอลที่สนใจซื้อตั๋วเข้าชมศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 นั้นสามารถซื้อทางออนไลน์เปิดขายในวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ซื้อผ่านแอปพลิเคชัน The Concert จนกว่าบัตรจะหมดในครั้งนี้ ส่วนหน้างาน onsite เปิดขายในวันที่ 27-28 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาวันละ 2,000 ใบ สถานที่คือสำนักงานอบจ.จังหวัดกาญจนบุรี รับบัตรคิวได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีในครั้งนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับเป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะศึกคิงส์คัพอย่าลืมไปร่วมเชียร์และไปร่วมให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทรูบีจีสเตเดียมเปลี่ยนทีมงานดูแลสนามหลังปรับปรุงใหม่เรียบร้อยในครั้งนี้หลังจากที่ BG ปทุมและก็ทรูแบงคอกได้ออกมาแถลงการก่อนหน้านี้ว่าเตรียมที่จะรื้อทรูบีจีสเตเดียมและก็ปรับปรุงใหม่อีกครั้งโดยทรูบีจีสเตเดียมได้ผ่านการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งส่วนของพื้นหญ้าสนามระบบระบายน้ำและก็องค์ประกอบอื่นๆและก็ได้ใช้งานไปแล้ว 3 เกมในการแข่งขันอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามผลการปรับปรุงยังไม่เป็นที่น่าพอใจตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ซึ่งทั้งสองสโมสรมองว่าสภาพสนามส่งผลต่อการแข่งขันและก็ภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทยและต้องการปรับปรุงใหม่อีกครั้งล่าสุดทรูแบงคอก BG Stadium ทำการเปลี่ยนทีมงานดูแลสนามหญ้าใหม่เป็น Golf Course Specialist .co Limited เจ้าของเดียวกับที่เมืองทองใช้บริการอยู่และก็ได้มีการรื้อพื้นสนามหญ้าในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยก่อนจะปูใหม่กันอีกครั้งโอ้โหเป็นว่างานนี้นะครับผมถ้าไม่เนียบถ้าไม่อินเตอร์ไม่เอานะฮะทรู BG สุดยอดจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมดิสันเจสคาทีนรับใจหายหลังโค้ชอิเคดะโดนปลดนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งแนวรุกของทัชบาแก้วรับเสียใจหลังกุนซือแดนประดิษฐ์นะฮะโดนปลดจากตำแหน่งในครั้งนี้ โดยเมดิสันเจสแคทีนกองหน้าของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้โพสต์ถึงฟูโตชิอิเคดะหลังจากที่ถูกทางด้านของสมาคมปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยแข้งดาวรุ่งก็ได้เปิดเผยบอกว่าโค้ชอิเคดะและก็ทีมงานทุกคนนั้นหนูเสียใจจริงๆนะคะที่ต้องเห็นโค้ชและก็ทีมงานทุกคนต้องเดินทางไปเร็วเดินจากไปเร็วขนาดนี้แค่2แคมป์หนูก็ได้เห็นแล้วว่าโค้ชเป็นโค้ชระดับโลกจริงๆและโค้ชสอนหนูเยอะมากในเวลาสั้นๆหนูเสียใจที่พวกหนูทำผลงานได้ไม่ดีและโค้ชไม่ควรจะได้โดนด่าเลยขอบคุณสำหรับทุกคนทุกอย่างที่โค้ชทำให้ทีมชาติไทยและเชื่อมั่นในตัวของพวกเราหนูจะไม่มีวันลืมโค้ชกราฟเลยนะเพราะนี่คือทัวร์นาเมนต์ชุดใหญ่ครั้งแรกของหนูสำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะมีการประชุมวางแผนในการเก็บตัวต่อเนื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์หลังจากนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลมหกรรมกีฬาซีเกม 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 7-19 ธันวาคมต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่าต้องเดินหน้าต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงการกลับมาร้อนแรงกันอีกครั้งของเบโรจน์ชนานันท์ป้อมบุภาโดยต้องย้อนกลับไปประมาณราวปี 2009 นะฮะแฟนฟุตบอลได้รู้จักชื่อของชนานันท์ป้อมบุภาในวงกว้างมากยิ่งขึ้นโดยโทษฐานที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของเมืองทองแชมป์ไทยลีกซีซั่นนั้นโดยเขาเองได้ลงสนามทั้งที่วัยเพียงแค่ 17 ปีแม้โอกาสที่จะได้ลงเล่นนั้นมีไม่มากมายนักแต่ด้วยหน่วยก้านและก็ดีกรีโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีที่มีรุ่นพี่อย่างธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันกวินธรรมชนันท์และก็รวมไปถึงสารัชอยู่เย็นที่เรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นทำให้สื่อทุกสำนักฟันธงว่าหอกรายนี้มีอนาคตสดใสรออยู่ทว่าห้วงเวลานั้นการแข่งขันของทัพกิเลนผยองดูสูงลิ่วชนานันท์เองจึงย้ายออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เพื่อนตำรวจซึ่งก็มีผลงานที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง กระทั่งฤดูกาล 2012 ไปแจ้งเกิดเต็มตัวกับโอสถสภากับฟอร์มอันร้อนแรงและก็พัฒนาการที่ก้าวกระโดดถึงขั้นเป็นดาวซันโวสูงสุดของทีมในช่วงซีซั่น 2013 จนถูกหลายสโมสรให้ความสนใจแต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของชนานันท์ก็เกิดขึ้นในศึกเอเชียนเกม 2014 ที่เขาเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทีมชุดนั้นร่วมกับอดิศักดิ์ไกรษร โดยคณะของเขาได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่ถล่มอินโด 6-0 ซึ่งสิ่งที่ทำให้ประสบเหตุดังกล่าวนั้นมาจากการแสดงความดีใจที่พังสกอร์สำเร็จแล้วต้องพักยาวถึง 5 เดือนพอฟิตสมบูรณ์แบบชนานันท์ก็กลับมาโลดแล่นบนฟลอร์หญ้าอีกครั้งทั้งยังถูกเมืองทองดึงตัวกลับไปค้าแข้งในถิ่นเก่าในฤดูกาล 2015 แต่ผลงานของเขาไม่เปรี้ยงป้างเหมือนวันวาน โดยซีซั่น 2016 เองเขาถูกปล่อยให้ BEC เทโรศาสนะใช้งานทว่ายังคงไร้วี่แววฟอร์มเก่งเช่นกันฉะนั้นชนานันท์ก็ไปต่อที่ชลบุรี FC ปี 2016 ถึง 2019 รวมไปถึง 2 สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแบงค็อกยูไนเต็ดปี 2019 ถึง 2023 บีจีปทุมปี 2024 ถึง 2025 ซึ่งได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยมาประดับบารมี แม้จะพอมีประตูที่น่าจดจำอยู่บ้าง แต่เขาก็ไม่ได้เป็นแนวรุกตัวหลักของทั้ง BU และก็กระต่ายแก้ว ซึ่งทำให้ต้องตัดสินใจมาหาความท้าทายใหม่กับอยุธยาก่อนจะเปิดซีซั่น 2025 จากชนานันท์ถึงเวโรจน์นะฮะที่แฟนบอลอาจจะไม่คุ้นชินทว่าพอเปลี่ยนชื่อผลงานของดาวยิงในวัย 33 ปีรายนี้ก็ดูดีมีสง่าราศีขึ้นมาทันที แม้เกมนัดแรกฐานะสมาชิกใหม่นักรบอยุธยาไร้สกอร์ แต่เมื่อถึงนัด 2 เขาก็ใช้ประสบการณ์และความเฉียบขาดทำประตูทีมเก่าอย่างเมืองทองในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ